โอ้โห ใครมาลำพึงลำพันแต่แถวนี้ เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ เย้ย คนเก่งเอ้ย ใครของขึ้น เสียงนาโน ชาบปั๊บ อึ๊บ เอ้ย นอนเล่นก่อน วันนี้มีเพื่อนเป็นขอนไม้ เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ อืม อืมเอา เอา อืม นอนเล่น สบายใจ โอ้หินเยอะแท้วะ หินนี่คือแบบ อะไรอะ ลืมละ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะครับหินอะ บัวบานนอนเล่นครับ หมุนซ้ายหมุนขวา แค่ริ้น ตัวริ้น พูดถึงก็ ลิ้นเข้าหูเห็นไหม เมื่อก่อนตอนเด็กก็มีขอนไม้เป็นเพื่อน ตอนเป็นเด็กมีไม่ใช่ขอนนี้บอ ไม่ใช่ขอนนี้บอที่อยู่ตรงกลางอะ น่าจะขอนนี้แหละมั้งจำไม่ผิดนะ มันเจอเพื่อนเก่า นี่ยืนบนขอนไม้เลย โชว์นี่แอคท่ารอก่อน แอคท่ารอก่อน โอ้โห หูดังกึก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 เลยครับ หล่อซักแห้ง ไอเชื้อเตะขอนไม้เป็นของเล่นเลยฮะ มันไปเจอเพื่อนเก่า เลยทักทายเพื่อนเก่า แต่รู้สึกว่าเพื่อนเก่าจะไม่พูดไม่จาบัวเลยนะ เตะเพื่อนเก่า ให้ลุกสิให้ลุกมาเล่นด้วยกัน ทำไมนายนอนไม่สบายหรอ แต่ก่อนนายยืนนะ แต่ก่อนขอนไม้ตั้งขึ้นครับ คอยบอกกูบ่สบายกูบ่สบาย กูบ่อยากเล่นกับมึง โอ้ my god ตื่นดิตื่น เตะเข้าไป2 บาททั้งเหยียบทั้งเตะ ถ้าขอนไม้มีชีวิตบอกว่า ตื่นมาเล่นกับมึงเห็นยัง เจ็บ โอ้โห ดูครับ ปลุกเพื่อขึ้นมาเล่นปลุกตื่นโอ้ขอนไม้ก็ รู้สึกว่าจะตอบสนองต่อบัวบานนะครับ พยายาม กระดุกกระดิกนะฮะ ใช่ครับเสาเก่าฮะ เสาเก่าเขาอะ ดูแบบลิ้นเต็มเลย ลิ้นเต็มเลยครับ มันมาตอมหูผม กลับมาจากซื้อ เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้น หมู เข้ามาเห็นช้างเตียงหายเอ้า ช้างเราหายไปไหนวะ เหยียบโชว์ เห็นช้างเชือกอื่นเดินมา บอกไหนเก็บค่าผ่านทางหน่อย3 บาท4 บาท5 บาท จึ๊ก จึ๊ก มองดูครับมองดู ผมอยู่ทะเบียนบ้านผมมันอยู่บุรีรัมย์ครับ FC ก็จะเห็นว่าถ้าผมไปถ่ายควายน่ะคือผมกลับไปฝั่งบุรีรัมย์ แต่ที่ผมอยู่ช้างตรงเนี้ยคือฝั่ง surin นะฮะ เหมือนเราอยู่พรมแดนบุรีรัมย์กับพรมแดน surin Love you เสร็จครับ ขอนไม้ จับขอนไม้เป็นเมียแล้วล่าสุด ไอ้อึ่งเผาไว้ บัวลูกอย่าเหยียบห่างตัวเอง ใช่ครับมาจาก คือมันชินไง บริเวณที่ผมอยู่อ่ะมันก็ ติดกับบุรีรัมย์แหละนะ ถ้าเราจะมานะครับถ้าเรามาจากกรุงเทพอ่ะ เราวิ่ง ลงโคราชโคราชก็ลงมาที่ สตึก หรือว่าบางทีเราก็วิ่งเข้าบุรีรัมย์ ออกสตึก แล้วจากสตึกก็ยิงมาหาที่ตรงนี้ประมาณ 25 โล นะครับ ถ้าเราไปตัวเมือง surin มันจะไกลนะครับ หรือถ้าจะนั่งเครื่องบินก็ กรุงเทพบุรีรัมย์ สนามบินบุรีรัมย์ก็ห่างจากที่ตรงนี้แค่ 25 โลเหมือนกัน อืมอืม อืมอืม ฮะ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  ฮะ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  วัวเอ้ยลูกจะเปลี่ยนแปลงอะไร ใช่ครับ โตไปเขาก็ต้องเปลี่ยน FC ก็ต้องมีเรื่องมีอะไรเข้ามานะ พูดถึงว่าในอนาคตเรามาพูดอะ คลิปนี้เขาเล่นกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอนาคตที่เขาเปลี่ยนแปลงไป สักวันนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผม สวัสดีครับ